ครับ วันนี้มาหาเพื่อนเพื่อนเก่าเมื่อสมัย สามสิบ ปีที่แล้วที่ทำงานป่าไม้ด้วยกัน อ่าตอนนี้บ้านสวนเขาอยู่ที่ นครนายกทางไป น้ำตกนางรองสาริกานางรอง บ้านอะไรนะ
บ้านบ้านตำบลสาริกาบ้านดง
บ้านดงครับเนี่ยมาชมบ้านครับบ้านสวนโอ้อันนี้จันผาครับ อ่า อันนี้กุหลาบอะไรนะกุหลาบ
กุหลาบหินกุหลาบหิน
โอ้โหกำลังดอกบานเลยนะ
กุหลาบหิน
โอ้โห นี่ฝีมือเพื่อนเพื่อนผมนะเนี่ย อ่าดูดูบ้านสวนนะเนี่ยอันนี้อะไรนะลืม
ไอ้นั่นไอ้มังคุดมังคุดมังคุด
มังคุดโอ้โห ดูดูหน่อยอันนี้หมากฝีมือปลูกปลูกมากับมือใช่ไหม
อ่าปลูกมากับมือเลยอันนี้
อ่า ไปเจอไป โน่นมี เนี่ย
อืม
อันนี้ก็อ่ากุหลาบหิน
กุหลาบหิน
โอ้เนี่ยดอก แล้วออกดอกนานไหมเนี่ย
ออกดอกนานออกเดือนสองเดือนน่ะอยู่นะต้น
อยู่เดือนสองเดือนเลยใช่ไหม
อ่าอยู่ต้น
โอ้อันนี้อันนี้ปลูกกี่ปีนะ
อ่ะ
เนี่ยไอ
นี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
หมาก
มาสิบกว่าปีแล้ว
หมากหมากเหลือง
หนักเหลือง
โอ้ โหกี่เม็ดเนี่ย
ประมาณห้าเมตรแล้วเนี่ย
อุ้ย
สูง
ไม่หกแปดเม็ดมั้งเนี่ย
อ่าอ่าประมาณนั้นนะ
นู่น อ่า
อันนี้อบเชยนะต้นไหนนั่นน่ะ เนี่ยต้นอบเชยที่ใส่ปลาโลเนี่ยต้นเนี้ย
ไหนนะ อ๋อนี่อบเชยตัวเนี้ย
อ่าอบเชย
อบเชย เอออันนี้ปาล์ม
เชยที่ที่เอาเปลือกไปลอกใส่พะโล้
อ่า อ่าอบเชยทำเปลือกไอ้พะโล้ใช่ไหม
อ่าเปลือกที่พะโล้น่ะ
อันนี้อ่ะอันนี้
อันนี้ตาลตาลก้อตาลก้อ
ปาล์มจิ การก่อ
ตาลก้อ
อ๋อ อันนี้ทุเรียน
ทุเรียน
โอ้โห โอ้กำลังออกดอกเลย
ได้
โอ้โห แล้ว ปีที่แล้วได้กี่ลูกนะ
ปีแล้วได้ยี่สิบสามลูก
ยี่สิบสามลูก
อืม
อ่าพันอะไรเนี่ย
อ่ะหมอนทองหมอนทอง
อ๋อหมอนทองโอ้โห
ข้างล่างมีผักเหลียงผัก
ยี่สิบ โอ้โหไปไปไปนี่ผักกูด
ผักกูด
โอ้โหเสียงไก่ โอ้โห
เหลียง แล้วก็นี่ผักสะออมผักสะออมผัก
ผักกระออมโอ้โหนายปลูกไว้กินเลยเหรอ
ผักก้านจอมอ่าปลูกไว้กิน
อ๋อ
ออมก้านจอมผักชีล้อม
ผักชีล้อมโอ้โหนายนี่สุด มันไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงแล้วล่ะ
อืมกินในครอบครัวกินในบ้านกินในบ้าน
เศรษฐกิจทุกอย่าง <laughs> เอาแบบ ปลูกเอาสนุกเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้อะไรนะ
ผักเหลียงผักเหลียง
เนี่ย
อันนี้อะไรขมๆเป็นยา
อ่าดีปลาปลาช่อน
เออดิปช่อน
ดีปลาช่อนอ๋อกินกับลาบออกขมหวานหวาน
กินกับลาบได้ อืม
อ๋ออันนี้อะไรนะ
ผักเหลียงผักเหลียง
ผักเหลือง เอามาจากไหนเนี่ย
พันมาจากทางใต้นะ
โอ้มาจากระนองเนาะ
นะ
โอ้โห มาจากระนองโอ้โหบ้านไอ้พี่จันชัยเพียบเลยเยอะเลย
อืม
อยู่แล้วอุ่น อยู่ที่เขาโอ้โห เสียงเสียงไก่ป่าเสียงนกกระเหว่า พาชมเนี่ยทุเรียน โอ้โห
กำลังออกดอกเลย
ปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เออแล้วปีที่เท่าไหร่ที่ได้ผลเนี่ยได้ลูกมันนะ
ปีที่หกที่ได้ลูกมายี่สิบสามลูก
โอ้ โอ้โห อันนี้ก็ผักเหลืองใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็ผักเหลียง
เหลืองอันนี้อะไรนะ
นะ
อันนี้
อันนี้อันนี้มามายงชิด
มะยงชิดโอ้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
นะ
มะยงชิดแห่งสาริกาเนาะนางรอง
อ่าแล้วก็สาริกา
นางรองเขตนี้ตรงน้ำตก อันนี้ก็อะไร
ทุเรียน
ทุเรียน โอ้โห ทุเรียนอันนี้ก็เพิ่งปลูกเนาะ
เพิ่งปลูกอันนี้อันนี้สองสามปีแล้ว
โอ้โห คึ้มไปหมดเลยอันนู้น
อันนี้มะกรูด
อันนู้นเงาะ
อันนู้นเงาะ
โอ้อันนี้ อันนี้อะไรนะอันนี้มะกรูดโอ้ลืม
มะกรูดมะกรูดมะกรูด
แหมนึกว่า
เสียนต้นไม้แหมลืม
แหม เซียนต้นไม้ลืมมะกรูดจะเป็นส้มโอไปแล้ว แหมสุดๆนี่สารเน่เนี่ยคิดถึงจกเล็กซะด้วย <laughs> แหมร่มรื่นอ่ะดู ที่พักที่บรรทมตอน ตอนอากาศเย็นๆยามเย็น
ยามเย็นยามเย็น คึบนิดหน่อย
โอ้โหกึบยาดองอ่ะ
อันนี้ชาโดยาดองด้วย
อ๋อ โอ้โหคืมเลยบ้าน โอ้โหไม่ได้มาเจอกันนานเพิ่งเจอกัน ทำงานมาด้วยกัน อดอยากมาด้วยกัน
อืมก็อยู่ป่าด้วยกันมา
โอ้โหนี่ฝีมือ ทำคนเดียวเขาเนี่ย เวลาว่างจาก ไปสายตรวจ ไป ตรวจป่าตรวจอะไรมาก็ทำเขา
อืม
ทำคนเดียวแก้โอ้โหอันนี้ อ่าเขาเรียก
กล้วยไม้ดิน
กล้วยไม้
กล้วยไม้ดิน
กล้วยไม้ดินอ่าบนเขาใหญ่ก็มี
อืม
โอ้โหเนี่ยมีอะไรก็ทำเนี่ยทำที่พักที่นอนแล้วกึบยาดองคนเดียวเพื่อนฝูงมาก็
มีกึบมียาดองนะ
อ๋อเดี๋ยว อันนี้ เงาะเนาะ
เงาะเงาะ
ดู คึมโอ้โห อันนี้เต่าหลัง
เอาหลัง
ไอ้ปาล์มก้างปลาก็เรียก
ให้ลมเย็น อืม
โอ้โหนู่น ครับครับเย็นสบายในสวน ที่พัก บ้านสวน เงาะ
เงาะกำลังออกดอกเลย
เงาะกำลังออกดอก มังคุดนี่โอ้มังคุดนี่กำลังออกดอกเหมือนกันเนี่ย
ออกยังไม่รู้มันมันจริงมันออกหน้านี้เนี่ย
นั่นไง นั่นนั่น
เนาะ หน้านี้มันจะออก
โอ้โห มันดูดูเนี้ยดูมังคุดโอ้มังคุดหลายต้นมั้ย
หลายต้น
โอ้โหอันนี้ตะลิงปิง
เออแต่ลิงปิง
ตะลิงปิง
กำลังออกดอกเต็ม
กฤษณาก็ปลูกได้
ต้นยอมต้นยอมก็มีนะ
อันนู้นเกาลักก็ปลูกได
เออ้เขารัก
อันนี้อะไร
ตัวเนี้ยเหรอคูณต้นคูณกินก็ส้มตำได้แกงได้
คูณ อ่านู่นไอ
คูณ
อะไรนะไอ ไอผักเหลียงเอออันนี้ผักหวานป่า
เหลือง ผักหวานป่า
ที่นะ
ดูใบด้วยดูใบด้วย
ผักหวานป่าเห็นยัง
เนี่ยปลูกตั้งหลายต้นเหลือรอดอยู่ต้นเดียวติดอยู่ต้นเดียวเนี่ย
<laughs> เออมัน
สิบปีสิบกว่าปีตอนเนี้ยมันโตช้า
เออ มัน เออมันอร่อยคนละอย่าง
อะไรก็อย่างผักหวานป่ามัน
กับผักผักหวานป่าผักหวานบ้านผักเหลียงอ่ะ มันจะอยู่ในตระกูลแบบคล้ายๆอ่ะจะกินคล้ายๆกันเนาะ
อ่า
นี่มามามาชมเนี่ยมานู่นนู่นสะท้อนใช่ไหมน่ะ
สะท้อนสะท้อน
อ่ามา
สะท้อนกำลังออกดอก
อันนี้อะไรสตอเนี่ย
สตอ
โอ้โหนี่สตอด้วยสตอป่า
สตอใต้
อันนี้อยู่สาริกานะ
อ่า
ไม่ใช่อยู่ใต้นะ
อ่า
<laughs> นครนายกอำเภอเมืองเนาะ
อ่า
นี่ นี่ครับ ดั้งเดิมทำงาน
อืม
พิทักษ์ป่าด้วยกันสายตรวจเพื่อนโอ้โหทั่วประเทศแหละครับ
อืม
เรื่องต้นไม้ป่าต้นไม้อะไรเนี่ย เยอะ อันนี้อันนี้ก็ปลูกไอ้ว่า
ว่าว่าลูกใหญ่
ว่าเกษตร
อ่าว่าเกษตรว่าลูกพันธุ์ลูกใหญ่
ลูกขนาดนิ้วก้อยนะเนี่ย
อ่า
อ๋อ อันนี้สะท้อนสะท้อนพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้มัน สะท้อนพันพันอะไรลูกใหญ่ๆพันปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายอีล่า
ปุยฝ้ายอ่า
อ่า โห ทำบ้านน่ารักเหลือเกิน
อืม
สามสี่หลังติดกันโอ้โหชื่นใจเหลือเกินนะครับน่าน่าอยู่เย็นสบาย ครับอ่าวันนี้อ่าวันนี้มาเที่ยว บ้านเพื่อนพอดี โอเคนะครับบ๊ายบายแค่นี้แหละก่อนเดี๋ยว
หรือจะถ่ายตรงนั้นไหมถ่ายได้ไหมได้ไหม
ตรงไหน
ได้ได้ไหมนะ
สักหน่อยนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เออ
เราเอา
อ๋อป้ายป้ายเราเลย <laughs> ได้เออ เออเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอไป ผ่านไปหาเพื่อนวันไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเพื่อนเขาทำอะไรกัน นะครับเขาเขาเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนู้น หมาตัวอะไรพันอะไรฮะ ฮะ
นะ
พันอะไร
อะไรเราจำไม่ได้แล้วลูกสาวมันเลี้ยงไว้
เดี๋ยว อ่าเนี่ยเนี่ยป้ายพิทักษ์ป่าอาไปเช่อาไปเช่
หน่วยหน่วยพิทักษ์ป่าอยู่ตรงนี้
หน่วยพิทักษ์ป่า อ่าหน่วยพิทักษ์ป่า เนี่ยคิดถึงความหลังกัน นะครับนี่นี่พยุงครับพยุง พยุงนู้นอันนี้ต้นคูณติดกันนะครับ
คำคูณพยุง
คำคูณพยุงอ่าโอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน